อย่างชาเราขายตัวนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นมาตั้งสี่ปีแล้วนะคะสี่ปีแล้วทำไมเรายังขายได้ขายดีไม่พอขายขนาดเจอภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้เรายังมียอดสั่งซื้อแสนสองแสนสามแสนอยู่เลยเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขาเคยกินแล้วเขากลับมากินซ้ำคนที่เขาขายได้เขาก็ต้องเปิดบิลซ้ำ คุณว่าจริงไหมเพราะฉะนั้นคุณจะขายสินค้าอะไรคุณต้องดูก่อนว่าสินค้านั้นมีการซื้อซ้ำจริงหรือเปล่าสินค้านั้นขายดีจริงหรือเปล่าสินค้านั้นมีผลลัพธ์จริงหรือเปล่าเขาออกมาหลอกคุณไหมคุณฟังนะคะเขาต้องมีตัวตนคนที่ขายได้เขาต้องมีตัวตนคนที่ขายดีเขาต้องมีตัวตนคนที่ขายได้เป็นหลักล้านคนมีบ้านคนมีรถคนปิด ซี อี โอ คนที่จะเคยเปิดยี่สิบมาเป็นพันตอนนี้ขายไปหมื่นห้า อะไรแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้มาโอ้อวดใครแต่เรากำลังจะมาบอกคนที่กำลังจะก้าวเข้ามาบนโลกออนไลน์ว่าออนไลน์ทำได้จริง เหมือนตัวนี้ค่ะถ้าไม่ดีจริงอย่าทำขายเลย สุดท้ายแล้วมันไปไม่ได้เคยมีคนเคยก๊อปเราแล้วลูกค้าคนที่ก๊อปเป็นลูกค้าคนที่ไปซื้อของก๊อปมามาทักมาหาเราบอกว่าทำไมกินแล้วท้องอืดของเจ้านั้นอ่ะกินแล้วท้องอืดกินแล้วไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์แล้วอึดอัดมากกินแล้วปวดหัวนอนไม่หลับอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ว่าใครแต่เราจะบอกว่าภาวะกระทุ้งหรือเปล่าคะบอกคงไม่กระทุ้งแล้วค่ะเพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้จะบอกว่าเราอะค่ะจะไม่โจมตีใครเด็ดขาดเวลามีคนปรึกษาครูครูจะไม่โจมตีเขาเด็ดขาดเลยนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นใครครูก็จะบอกว่าอ๋อมันก็ลองไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะไปเจอของที่ใช่เองอะไรแบบนี้นะคะเขามีสิทธิ์ลองเขาอาจจะดูเพราะว่ามันถูกกว่าหรือเขาอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเหมือนกันมันแตกต่างกันแค่
อืมใช่ใช่
คล้ายๆกันมั้งอืม
สองสามตัวแต่คุณอย่าลืมนะคะกว่าจะได้สินค้ามาหนึ่งตัวมันไม่ได้ง่าย
มันไม่ได้ง่ายๆ ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณน่ะเดินไปแล้วเอาอะไรมาสมกันก็ได้คุณรับผิดชอบเขาไหวไหมล่ะคุณรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมล่ะ
อืม
ถ้าคุณทำแบบนั้นน่ะ เพราะว่าบางคนเขาจะกินตลอดชีวิตบางคนเขาจะกินดูแลบางคนเขาจะให้ลูกเขากินน่ะลูกเขาหนึ่งขวบสองขวบสามขวบหรือลูกอยู่ในท้องอย่างเงี้ยคือเขากินอย่างแม่จ๋าอย่างเงี้ยลูกอยู่ในท้องกินตั้งแต่ยังไม่ท้องยันท้องยันคลอดยันทุกวันนี้หรือน้องพัด
อ่า
กินตั้งแต่ยังไม่ท้องยันท้องยันคลอดยันทุกวันนี้ เราอะต้องมั่นใจเบอร์ไหนล่ะว่าสินค้ามันต้องถูกวิเคราะห์มาดีงามแล้วไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรของใครก็ได้ โอเคมันกินระยะสั้นมันไม่เป็นไร
ไม่ใช่ว่าจะเอาจับนู่นผสมนี่แล้ว
ใช
เราจะคิดว่าเฮ้ยจำนวนแค่ปริมาณแค่นิดเดียวนะคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคุณอย่าลืมนะว่าคำว่าเอฟเฟกต์อะ
่ อืมคือครูอะอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรอะค่ะ ทุกอย่างมันมันมีฤทธิ์อย่างที่ครูเล่าให้ฟัง ทุกอย่างมันมีฤทธิ์ในตัวของมันเพราะฉะนั้นน่ะทุกสิ่งอย่างที่คุณจะกิน คุณจะขายคุณจะให้ผู้คนน่ะมันต้องมาจากความจริงอะค่ะมันต้องแบบเฮ้ยดีเป็นของดีอะค่ะ อันนี้กล่องละสามร้อยสองกล่อง
กล่องละสามร้อย
หกร้อยแล้วที่สำคัญนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นที่แบบไม่ไม่เคยจัดแบบนี้มา
ครับ โปรโมชั่น